สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับนัทนะครับ Isuzu Truck for Sale ครับ วันนี้นัทมี รถมือสองนะครับมานำเสนอเนาะก็มาจากลูกค้า ที่ เป็นสมาชิกที่รับชมอยู่ในช่อง YouTube Isuzu Truck for Sale นี่แหละนะครับ ก็ทักมานะครับ แล้วก็บอกว่า อยากจะได้รถใหม่นะครับ แล้วก็อยากจะฝากขายรถเก่านะครับ เราก็ ถือโอกาสนี้ที่จะทำหน้าที่เป็นสื่อกลางนะครับ เพื่อที่จะให้ผู้ซื้อได้เจอกับผู้ขายนะครับ แล้วก็ไม่ต้องผ่านนายหน้า นะครับ ก็ทำให้ราคาไม่ถูกทำให้สูงขึ้นไปนะครับ โดยใช่เหตุนะครับ ก็เรียกว่าผู้ซื้อเจอผู้ขายนะครับ ผู้ที่ซื้อถ้าถูกใจมาดูแล้วรถแล้วถูกใจนะครับ ก็ต่อรองราคากันไปนะครับ ผู้ขายก็ได้ราคาที่ดีนะครับ ที่สมเหตุผลซึ่งกันและกันทั้งสองฝ่ายนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็น หก ล้อขนาดกลางนะครับ ที่ลูกค้าฝากขายนะครับ เป็นรถ FRR หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ ดูในรูปอาจจะเป็นสติกเกอร์ สองร้อยสิบ สติกเกอร์มันเปลี่ยนได้ครับ แต่รถเนี่ยที่จดทะเบียนนะครับ ตัวนี้เนี่ยจริงๆก็คือเป็นรุ่น หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ ที่มีความยาวชัสซีใช้งาน ยาวที่ ห้าจุดหก เมตรนะครับ เพราะฉะนั้นกระบะ คอกสูงของคันนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้า เมตรครึ่งนะครับ ความสูงของกระบะคอกนะครับรั้วประมาณ แปด เส้น ก็จะสูงประมาณ สองเมตรยี่สิบ สองเมตรสามสิบ นะครับ ถ้าวัดจากพื้นกระบะขึ้นไปจนถึงด้านบนสุดนะครับ ส่วนความกว้างของกระบะก็อยู่ราวๆประมาณ สองเมตรสามสิบ สองเมตรสามสิบห้า เซนติเมตรนะครับ อ่าแล้วก็นะครับรถคันนี้นะครับก็ลูกค้าอยู่ที่จังหวัดอ่างทองนะครับ ก็ถ้าท่านใดสนใจเนาะก็สามารถที่จะเดินทางไปดูรถได้นะครับ ที่อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะครับ ก็ ลูกค้าท่านนี้ก็อยากจะเปลี่ยนเป็นรถช่วงยาวนะครับ ที่มีความยาวเพิ่มขึ้นนะครับ เป็นตัว หกจุดห้า เมตรนะครับนะฮะก็ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ ติดต่อมาทางช่อง Isuzu Truck for Sale เดี๋ยวจะเป็นสื่อกลางให้นะครับ ก็หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า ห้า สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด นะครับ สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมรถคันนี้นะครับ ก็เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นหกพัน กว่ากิโลเมตรนะครับ แล้วก็จดทะเบียนครั้งแรกเมื่อเดือนกันยายน ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ นับรวมจนถึงปัจจุบันก็ สิบ ปีพอดิบพอดีเลยนะครับ นะแล้วก็น้ำหนักรถคันนี้นะครับ ก็อยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง ตันนะครับ ก็สามารถบรรทุก ได้ประมาณ เก้า ตันปลายๆเลยทีเดียวนะครับ ก็สำหรับท่านที่สนใจก็อย่าลืมนะครับ สามารถติดต่อมานะครับ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ห้า สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด นะครับ หรือว่า ไอ ดี ไลน์ ก็เบอร์นี้เลยนะครับ เดี๋ยวเซลนัทจะเป็นตัวกลางนะครับประสานให้นะครับ แล้วก็สำหรับเรื่องถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่ได้ซื้อเงินสดนะ เราก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ด้วยนะครับ ไม่ต้องเป็นกังวลในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์นะครับ ราคานะครับก็อยู่ที่ขายอยู่ที่ราคา หกแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อมานะครับ แล้วก็ไปดูรถ แล้วก็สามารถต่อรองโดยตรงกับเจ้าของได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องของการจัดไฟแนนซ์เดี๋ยวทางเซลนัทสามารถที่จะมี ไฟแนนซ์ไปบริการเพื่อที่จะ ให้ผู้ซื้อได้สามารถเช่าซื้อได้โดยสะดวกนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนครับ แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ